สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการลง Remote ของ Isuzu V-Cross นะครับ อันดับแรกครับ เปิดประตูคาไว้นะครับ เอากุญแจเสียบกุญแจ on off ภายใน ห้า วินะครับ หนึ่ง สอง สาม เบ็ดกลับที่ off นะครับ ปิดเปิดประตูหนึ่งที มีกุญแจ on off สังเกตไฟ ไฟผ่ามากระพริบสามครั้งนะครับ เอา Remote ที่ต้องการลงกดสองทีครับ หนึ่ง สอง ไฟผ่าหมาดรับนะครับ เราเอาเครื่อง เค ดี นะครับ กด หนึ่ง สอง ไฟผ่าหมาดรับสองทีนะครับ เป็นอันรับ Remote เรียบร้อยนะครับ ทดสอบดูนะครับ ตัวนี้ตัวที่ลงใหม่นะครับ กดได้นะครับ ครับขณะเดียวกันเครื่อง เค ดี ที่เราสร้าง Remote ขึ้นมาเนี่ยก็กดได้นะครับ โอเคครับ